โอ้ย
เบื่อจริงๆ
มาบ่นเบื่ออะไรแล้วคุณเชียง
ต้องมา กูไม่ชอบกูไม่อยากมาเฝ้าคนป่วย
เอาเองไม่เฝ้าแล้วใครจะเฝ้าฉันน่ะ
เบื่อ เอ้า
เออเป็นเพื่อนกัน
หมอพยาบาลก็มี มึงไม่หาคนเฝ้าก็แล้วทำไมต้องเป็นกูด้วยจะได้ไปทำงานทำการอย่างอื่น
โอ้ย เออเงินเดือนยังไม่ขึ้นหรอกนะ
แค่นี้ ในเมืองก็เหนื่อยพออยู่แล้ว
เออ
อ้าว มึงไม่นอนให้ดีแล้ว
เออ หัวต่ำไปว่ะคุณเชียง
หัวต่ำนะ
ปรับ เออปรับให้หน่อย
จะปรับหัวเตียงให้ดู
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออผิดผิดอันเลยโทษที อันนี้อันนี้
เอ้ย เอ้ยพอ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 แล้วพอแล้ว เดี๋ยวตัวจะพับซะ เอาหมอนมาเอ๊ะเอ๊ะโอ๊ย เบาๆสิ
กูเบื่อมาก
ทำไมอ่ะ
ต้องมา
โอ้
ดูแลคนป่วยเนี่ย
แล้ว
และเบื่ออีก
ก็ไม่เห็นน่าเบื่อตรงไหนงานก็ไม่ต้องทำ
อีก อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เป็นหมอเนี่ยมาหากูเนี่ยต้องมาทักด้วยโถจะมาฉีดยาจะมาให้ยามึงเนี่ยต้องถามด้วยคนไหนคนป่วยคะ รูปร่างกูเหมือนคนป่วยไง รับรางวัลสิ โอ้โห
รับรางวัลก่อนรอก่อนนะ
เมื่อกี้อิดออดเหลือเกิน มันเขี้ยว
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ใหญ่นะครับ
ขอบคุณครับแม่ใหญ่
โอ้ยคุณเชียงมาช่วยหน่อย
เอามาเองเถอะทั้งนั้นอ่ะ
เร็ว
มันน่าหมั่นไส้กว่ามึงอ่ะ
เร็วไม่ไหวเนี่ยจริง
อย่างนี้ไม่เห็น จะต้องให้กูไปช่วยเลยโอ๊ยเอาขา
เป็นไรปะเนี่ย
อ่ะ
ใครต้องดูใครแน่นะ
มันเลยเข่าขึ้นมาหน่อย
ก็คุณหมอเขาก็พูดเขาก็ถามจนเคยชินแล้ว
อืม
แต่เขาก็ถามไปอย่างนั้นแหละเป็นมารยาทของหมอไง
อืมอืมอืม
โอ้ย แล้วต้องอยู่กี่วันน่ะ
มันอยู่อีก
หมอได้บอกไหม
อีกอาทิตย์หนึ่งก็กลับแล้ว
อ่ะอาทิตย์หนึ่งเลยเหรอ
ไปรักษาตัวที่บ้าน
มาถึงแล้ว แต่ไม่รู้ว่าพักอยู่ห้องไหน เดี๋ยวต้องลองถามดูก่อน
ห้ามกินของแสลงนะ
ประทานโทษนะคะ
ทำไม
พวกไอเนี่ย บี เจ็ด
ฮะ
ของแสลง
อะไรอ่ะ
บี เจ็ด
คืออะไรอ่ะ
ดีเซล
น้ำมัน
อืม
แล้วจะไปกินทำไมอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
เอา
ขอบคุณ
นี่เสียงใคร
แม่เอียดด้วยค่ะ
แว่วแวว
ไม่รู้อ่ะ ว่าไงครับ
ประทานโทษนะคะคุณแม่นะคะ
นั่นนั่นนั่น
ไม่ทราบว่า ห้องพักห้องนี้น่ะ มีคนไข้ที่ชื่อว่าราชัน พักอยู่หรือเปล่าคะ
มีครับ
และอยู่กันกี่คนล่ะคะ
อ๋ออยู่คนไข้คนหนึ่งคนป่วยคนหนึ่งคนเฝ้าคนป่วยคนหนึ่งครับ
แล้วฉันจะขอเข้าไปเยี่ยมหน่อยจะได้ไหมคะ
ได้ครับเข้ามาเลยครับเชิญ
เข้าไปเลยนะคะ
ครับผมเข้ามาเลยฮะประตูกำลังล็อกสนิทเลยแน่
อ้าว แล้วเขาจะเข้ามายังไงอ่ะ
แล้วจะเข้ายังไงล่ะคะ
ดันประตูเข้ามาสิ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้โหเฮ้ย นั่งดีๆสิ
โอ้ย
คนมาเยี่ยมเนี่ย
ทำไมอะ
นี่ท่าทางจะหมอใหญ่เลย
รู้ได้ไง
เนี่ยใส่ชุดลาตรีมาเลยเห็นไหมล่ะ
ไม่ใช่มั้ง
ประธานโทษนะคะ
คน
ครับ
อยากจะทราบว่าเอ่อคนไหนคนป่วยล่ะคะ
ทั่วไป
น่ะ
เฮ้ยทำไม่ได้เจ็บแผล
เอ่อ
มาถามทำไมวะ
เอ่อคุณ
เขาก็ถามไงเออแต่ถามจริงๆด้วย
คุณราชันใช่ไหมคะ
ผมผมราชันครับ
ไม่ ไม่ต้องไหว้ฉันหรอกค่ะคือว่าฉันตั้งใจทำข้าวต้มมาเยี่ยมคุณนะคะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับคุณคือแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังพักรักษาตัวอยู่นะครับจะกินจะทานอะไรเนี่ยคงจะต้องตามที่คุณหมอสั่งนะครับจะได้หาย
อ๋อ แหม
เฮ้ยเฮ้ย
ไวๆสำหรับอาหารจานนี้ผมอาจจะรับไว้ไม่ได้จริงๆ
แต่ว่า
นี่
ตั้ง
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ไอ้ชัน ไอ้ชัน
คุณอุตส่าห์ทำให้
มึงก็รับรับไว้ก่อนสิ
กินไม่ได้
มึงไม่กิน มึงก็ให้กูกินได้ ไอ้คนเฝ้าดีตรงนี้เนี่ย
เออเออ
ร่างกายดีกว่าคนป่วยเยอะ
แหมคุณราชัน
ก็ได้ครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมรับไว้ก็ได้ครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณ
ฉันน่ะ ตั้งใจทำสุดฝีมือเลยนะคะ
ขอครับครับ
และที่สำคัญเนี่ยตั้งใจจะมาป้อนเองกับมือเลยนะคะ
จริงหรือนี่
เอ่อคุณจะป้อนเองเลยเหรอครับ
เออ ใช่แล้วค่ะตั้งใจจะมาป้อนเองเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคุณเป็นผู้หญิงผมก็เป็นผู้ชายแล้วถ้าเกิดว่ามาป้อนข้าวแบบนี้เนี่ยเอ่อผมจะเขินๆเหมือนกันถ้าอย่างนั้นผมรบกวนคุณหลับตาป้อนได้ไหมครับเดี๋ยวผมก็จะหลับตารับครับ
เออ
เอาละคนป้อนก็หลับตาป้อน คนรับก็หลับตารับ เดี๋ยวได้กอกหูกันมั่งเนี่ย
เออเออถ้าอย่างนั้นฉันป้อนเลยได้ไหมคะ
เล่นได้นะครับคนดู
ได้ครับ
ป้อนเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวฉันหลับตาก็ได้ค่ะฉันก็ลืมนึกไป <laughs> ถ้าอย่างนั้นป้อนเลยนะคะ
หลับหลับตาครับหลับตาก่อน
หลับตาแล้วค่ะ
ใช่อ่าครับค้างไว้ก่อนนะครับเอาเถอะเอาเถอะอืมจะดมทำไมเรา
ดมเผื่อมียาพิษ
แหมลูกแม่จริงๆเลยอืม
เป็นยังไงบ้างคะคุณราชันรสชาติอาหารเนี่ยถูกปากหรือเปล่าคะ
เป็นไงเป็นไงบ้าง
เค็ม
เอ่อ
เป็นยังไงคะ
ข้าวต้ม
ฉันแบบ
ละ
เพิ่ง
รับ
ข้าวนี่
ลองทำสูตรนี้ครั้งแรกเลยค่ะ
ข้าวกำลังดีเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ไม่แข็งเกินไปแล้วก็หมูก็เนื้อนุ่มใช้ได้เลยครับแต่ผมว่ามันมันจืดไปหน่อยนะครับคุณ
ค่ะ จืดไปเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับพอดีว่าผมเนี่ยเป็นคนทานอาหารรสจัด
นี่ฉันใส่พริกมาเยอะมากยังจืดอยู่เลยเหรอคะ
มีพอจะมีน้ำปลาไหมครับ
ใช่ครับคุณใส่พริกเยอะมากเลยครับ
นี่เลยค่ะ
อ๋อ
ฉันเตรียมน้ำปลามาแล
ดีเลยค้รับดีเลยมามา
ว ค่ะ
งั้นผมปรุงเองเลยแล้วกัน
ปรุงเลยค่ะโอ้ตายแล้วจืดไปเหรอคะเนี่ยขอโทษที
เออ เพราะว่า คือ
ไอ้ชัน
นะคะ
ปกติเนี่ยผมเป็นคนที่เอ่อชอบทานอาหารรสจัด
อ๋อได้เลยค่ะ
แล้วก็
ไอ้ชันดูด้วยอย่ามัวคุย
เอา
เออเป็นไงคะ
พอดีว่าวันนี้ก็ดีครับดี
อืมกลิ่นน้ำปลาคือแบบว่า
ใช่ครับ
โชยเลยค่ะ
ครับอะไร
อ๋อคำนี้เลยเหรอคะเนี่ย
คำนี้เลย
อันนั้นข้าวต้มหรือแกงพะแนงครับน่ะ
เออ
สงสัยอะไรไม่ได้กินเนี่ย
หายร้อนจนกกหูเลยเนี่ย
คนกินเขายังไม่เดือดร้อนอะไรเลยเนี่ย
เหรอ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะเพื่อนคุณ
ไม่มีอะไร
โอ้โห
อ่ะ
เป็นเป็นห่วงครับอยาก
ค่ะ
ไม่อยากให้กินอาหารข้างนอก
งั้นฉันป้อนเลยนะคะ
ป้อนเลยครับ
ทานเลยค่ะทานเยอะๆเลยนะคะ
เนี่ย
จะได้หายไวๆนะคะ
เห็นไหมไม่ต้องดมแล้ว
นี่แค่แค่ดมนะเนี่ยขึ้นตาเลย
ทำไม เออกินเถอะ อืม
อืม ต้องรีบกลืนเลยอะ เดี๋ยวลิ้นมันรับนานไป
ไหนฮะ
เป็นไงคะ เออเดี๋ยวเพื่อนคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าได้
รสชาติเยี่ยมมาก
รสชาติดีมากเลยครับ
อ๋อ
นี่ขนาดเพื่อนผมไม่ได้กินนะเนี่ย
โอ้โห
รู้ได้ไงว่ามันอร่อย
จริงเหรอคะเนี่ย
สุดยอดเลยครับ
เพื่อนคุณป่วยหรือเปล่า
ฝีมือคุณ เปล่าเปิด
จะให้ฉันไปแจ้งพยาบาลแจ้งหมอให้ไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับไม่รบกวนดีกว่า
อ๋อค่ะ
อ่ะอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง เนี่ย
แล้วมึงเป็นส้นตีนอะไรจะต้องมาถ่ายกูตอนนี้เนี่ย ร้อนนะกูร้อน
เออ เพื่อนเพื่อนคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าใช่ฉันไปเรียกหมอไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร เนี่ยแถไอ้คุณครับแผนกฟอกไตอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วผมจะไปฟอกไตซะหน่อย
มามามา เดี๋ยวผมขออีกสักคำหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
เฮ้ย เกรงใจเขาหน้า เอ็งน่ะมันก็รู้จริงๆเลย
ครับอะไรอะไร
โอ้โห
นานๆเล่นทีค่ะเต็มที่นะคะ
ใช่ใช่
โอ
หยุดไปตั้งสาม้วัน
นี่ยังไม่หายเผ็ดเลยอะ
ครับ
น้ำลายเนี่ยจับ ยืดเป็นจับขนมจีนแล้วเนี่ยน้ำลายกูอะ
พอเลยนะคะ
อะไรครับ
นี่ค่ะ
โอ้โห
อืม
โอ้อนาถวาสนา
เออ
ใครขอคะเพลงนี้
ร้องให้ชีวิตครับ
ทานเลยนะคะ
สุดยอดเลยครับ
พากูไปแผนกฟอกไตด้วย
เพื่อนคุณน่าจะมีปัญหานะคะ
ก็พูดเกินไป
โอ้โหร้อนเผ็ดร้อนเผ็ดเค็ม
เนี่ย
ประตูอยู่ไหนแล้วทะลุแม่งเลยกู เอาแฟนคลับ แฟนคลับหนีแล้ว ขอกินน้ำมั่ง
ไม่มีอะไรหรอกครับโอ้อร่อยมากเลย คุณผู้หญิงจะลองสักคำหนึ่งไหมฮะ
ไม่เป็นไรค่ะฉันทานมาเรียบร้อยแล้วค่ะชิมมาจนอิ่มแล้วค่ะ
อ๋อ ไม่ได้จะชวนทานด้วยกัน
เออ
ถ่ายรูปด้วยสักรูปหนึ่ง เออ
เออ
หายไส้ไหมไปแล้วมั้งกู
ให้เรียกหมอให้ไหมคะ
ผมว่าคุณออกไปเถอะครับ
<laughs> ฉันอุตส่าห์ตั้งใจมาเยี่ยมนะคะเนี่ย
ยังเหลืออีกเยอะเลยอีกสักสองคำก็ดีนะ
พอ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 เดี๋ยวหมอว่าเดี๋ยวหมอว่า
อ๋อ
คุณราชัน
คุณผู้หญิงไปหาอาชีพอื่นทำนะครับ
<laughs>
ถ้าสมมุติจะเปิด YouTube เนี่ยไปแต่งหน้าเถอะครับไม่ต้องทำอาหารหรอก
ฉันน่ะตั้งใจมาเยี่ยมคุณเลยนะคะคุณน่ะเป็นทั้งคนดีและก็คนเก่งเลยนะคะคุณราชัน
ผม ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับอาหารมื้อนี้เอ่อคือเราก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับแต่ว่าคุณก็ยังมีน้ำใจอุตส่าห์ทำอาหารมาให้ผมถ้าอย่างนั้นผมรบกวนถามชื่อคุณไว้ได้ไหมถ้าเกิดออกไปข้างนอกเนี่ยได้เจอกันก็จะได้ทักทายกันถูกนะครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะถ้าหากว่าเข้าไปในภายเมืองหลวงยังไงนะเราต้องได้พบกันอยู่แล้วเพราะว่าฉันเองน่ะคือนางข้าหลวงอัญชลีค่ะ
อ๋อคุณอัญชลี
ถ้าเจอฉันในเมืองหลวงน่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ทักทายกันได้
ข้าหลวงอัญชลี
ใช่แล้วค่ะคุณราชัน
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
นี่
ไอ้กุเชียง อาหารที่มันกินเข้าไปสำรอกออกมาให้หมดเลย
กูไม่ใช่แม่กูนะ มึงดูที่กูกัดลิ้นตัวเองอยู่ป่ะ กูลอง
จะไปรู้ไหมล่ะ
กูลองกัดแล้วเหมือนไม่มีลิ้น
เจอตัวปัญหาแล้ว
ใครวะ
นี่
คนนี้นะที่ทำให้โดนตบเนี่ย
คนนี้เหรอ
นะข้าหลวงอัญชลีไง
ฮะนางหลวงอัญชลี
นี่นะเหรอ
เจอเขาแน่ๆเขาไม่ทำเดือดร้อน
คนเขาอุตส่าห์มีน้ำใจ ดูสิตอบแทนฉันแบบนี้ได้ไงฉันไม่ทำอะไรให้
นี่นะเหรอ นางข้าหลวงมันเป็น
แม่ ของกู
นางข้าหลวงอัญชลีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง ฉันตามหาเธอมานานแล้วเธอรู้ไหมว่าเธอ
ทำไม
เป็นสาเหตุที่ทำให้ฉันต้องโดนองค์ราชบุตรอัญเชิญตบหน้า
อะ
ด่าถึงพ่อถึงแม่ ก็เพราะเธอเนี่ย นางข้าหลวงอัญชลี เธอคือตัวปัญหา
โถเอ้ย ราชัน ถ้ารู้หรือเปล่า เราเห็นเธอครั้งแรก ก็นึกว่าเธอน่ะคือช้างเผือกงาเนียมที่เกิดขึ้นในป่าใหญ่โถเอ้ยแต่ความจริงแล้วน่ะตัวเจ้าเองน่ะมันก็เป็นได้ก็เพียงแค่ควายบ้านนอกเท่านั้นแหละ
เหมือนราชบุตรอัญเชิญเลย
เราก็หลงนึกว่าเจ้า
ใช่ไหม
คือเพชรนิลจินดาที่ผู้คนเข้ามาประดับบนเรือนแหวน แต่ความจริงแล้วจะรู้ตัวหรือเปล่า ว่าตัวเจ้าเองน่ะมันก็มีค่าเพียงแค่ก้อนกรวดก้อนทรายให้คนเขาเหยียบย่ำเล่นเท่านั้นแหละ
เหมือนราชบุตรอัญเชิญเลย หน้าสิวหน้าขวานมึงมายิ้มเลยเนี่ย
โถเอ้ยดูสิ เที่ยวว่าคนอื่นเขาว่าเป็นห่านไกลน้ำแต่ความจริงแล้วตัวเจ้าเองน่ะมันเหม็นสาบของเขาทั้งหมดนั่นแหละ
เหมือนราชบุตรราชันเลย
ราชันนะกู
อืม พรุ่งนี้พาไปหาหมอหูคอจะมาผูกด้วย
พอจมูกปาก
พูดจาไม่รู้เรื่องไม่มีน้ำใจเลย
เฮ้ย
ไงเด
มาถึงที่แล้วจะปล่อยให้กลับไปเฉยๆได้ไงวะ
จะทำอะไรฮะฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคิดจะทำอะไรฉันฮะ
ผู้หญิงตัวเล็ก
ใช่
เอายังไง
ๆมึงท่อนบนไปเดี๋ยวกูจัดการท่อนล่างเอง
มึงไปดักข้างหลังเลย
นี่หมายความว่ายังไงเนี่ย
เธอคิดว่าเธอจะรอดไปได้ง่ายๆเหรอ
ฮะ
ฉันจะเอาคืนนี่มันสาสม
จะทำอะไร
แค่นี้ต้องชำระ
นี่อีโรคจิตเฮ้ยตายแล้ว
จะปล้ำไง
โดนปั้มแน่นอน
ความฉันไม่ได้นะ
ทำไม
อย่านะอย่า อย่าอย่านี่
เฮ้ย แล้วคนนี้
อย่าเข้ามานะฉันเสียหายนะ
ดักไว้นะ
ช่วยด้วย
กูดักอยู่
เธอไม่รอดแน่
อุ๊ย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 
เฮ้ย
เจ๊
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
มาโถยตามไปดิ
ไปดิ
อยู่ในนี้นะอาชลี
ช่วยด้วย